พี่โบคะจากเหตุการณ์บ้านโป่งแล้วนายกรัฐมนตรีจะไปลงเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของฝั่งตรงข้ามค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมเชื่อมั่นว่าจากเหตุการณ์บ้านโป่งราชบุรีเนี่ย มัน เห็นแล้วว่าพี่น้องประชาชนคนราชบุรีเนี่ยเขาไม่ได้พอใจกับพฤติกรรมของ สองป้านี้นะครับเหตุผลคืออะไรเรารู้อยู่แล้วว่า จากการตรวจสอบข้อมูล เป็นคนของใกล้ชิดกับ นักการเมืองพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แล้วก็เป็น พรรคการเมืองที่ค่อนข้างจะ มีความเห็นแตกต่างพยายามที่จะเป็นอยู่ในกลุ่มของกลุ่มคนสามนิ้ว ที่คิดจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบัน ผมเรียนว่าอย่างนี้ข้อมูลทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ในสื่อโซเชียลและก็ทางสื่อมวลชนก็คงจะทราบแล้วว่าที่ไปที่มา ไม่ใช่แค่คนเห็นต่าง อย่างเดียวแต่เป็นลักษณะของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ควรหรือไม่ที่จะมาแสดง พฤติกรรมก้าวร้าว นะครับแล้วก็ใช้ การเตรียมการเตรียมการมาล่วงหน้าด้วยเตรียมการล่วงหน้าด้วยที่จะมาสร้างสถานการณ์ นะครับที่จะเปิดทำคลิปแล้วก็ให้ สื่อได้ตกหลุมพรางว่าเจ้าหน้าที่ ทำเกินกว่าเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าเหตุเลยแต่เป็นการ ป้องกันป้องปรามไม่ให้นะครับก่อกวนในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้นำรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรี ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยพี่น้องคนไทยไม่เอาด้วยพี่น้องชาวราชบุรีก็ไม่เอาด้วยเสียภาพพจน์ของคนราชบุรีที่รักความสงบนะครับวัฒนธรรมของคนราชบุรีเขาไม่ชอบคนพฤติกรรมอย่างนี้นะครับดังนั้นผมว่า สองป้านี้ก็จะถูกสังคมและชาวราชบุรีประนามและคนไทยประนามเอง การปฏิบัติหน้าที่ของผู้นำรัฐบาลของท่านนายกนะครับทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนลงไปพื้นที่ไหนก็ไปรับฟังปัญหาไปดูแลติดตามปัญหาไปดูแลสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับและไปสร้างความเจริญให้พื้นที่นั้นๆแต่บุคคลเหล่านี้เนี่ยกลับเอาพยายามที่จะเล่นทางการเมืองพยายามที่จะสร้างให้เป็นข่าวเขาเรียกว่า พยายามที่จะหาข่าวที่จะว่าไปที่ไหนมีคนมาต่อต้านนายกมีคนมาขัดขวางนายกพอคนเห็นต่างแล้วก็จะถูก จับกุมหรือถูกทำร้ายอะไรต่างๆนี้ซึ่งซึ่งซึ่งเรายืนยันว่าไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงนะครับดังนั้นเชื่อมั่นว่าจังหวัดอื่นๆก็คงไม่มีท่านนายกจะไปทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐบาลอื่นๆเนี่ยสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยโดนหนักยิ่งกว่านี้อีกนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้แต่ ที่มาเนี่ยก็มาแค่สองคนสามคนซึ่งซึ่งมันเป็นการจัดตั้งมายืนยันว่าเป็นการจัดตั้งและวางแผนมาเมื่อจัดตั้งและวางแผนมาเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ไม่เอาด้วยดังนั้นก็ขอร้องครับอย่าใช้พฤติกรรมอย่างนี้กับผู้นำรัฐบาลแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ในการ รักษาความปลอดภัยให้กับผู้นำทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไม่ว่าใครจะไปทำหน้าที่ในการทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาความเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วนะครับก็ต้องรักษาความสงบเรียบร้อยและและและรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเรียกว่ารักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับดังนั้นผมยืนยันว่า จุดนี้ให้เห็นว่าท่าแท้คือการเตรียมแผนมาวางแผนมา วางแผนที่จะมาสร้างสถานการณ์นะครับแล้วก็ต้องการที่จะเห็นว่า นะครับเจ้าที่ทำแรงคุณรุนแรงเกินกว่าเหตุและต้องการเห็นว่ามีคนเห็นไม่พอใจนายกแล้วก็มาจัดการต้องการจะให้ดิสเครดิตท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านนายกไม่ได้ให้ความสำคัญและก็ไม่ได้ สนใจในสาระตรงนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแผนการสร้างทำลายเครดิตท่านนายกแค่นั้นเองครับ ก็ไม่หรอกครับคือเราต้องยกตัวอย่างเหมือนถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขากระโดดใส่รถแล้วเกิดอุบัติเหตุวางแผนจะมากระโดดใส่รถนายกเนี่ยวางแผนมาเลยแล้วก็ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุเกิดความรุนแรงจริงๆถึงเสียหายรุนแรงกว่านี้หรือบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายนะครับนายกก็ต้องถูกประณามอีกเห็นไหมฮะวางแผนมาแต่สุดท้ายจะมากระโดดใส่รถขบวนนายกอย่างนี้มันทำได้ไหมแล้วกรณีเหตุเกิดเนี่ยเราเห็นตัวอย่างของประเทศญี่ปุ่นผู้นำอดีตผู้นายกญี่ปุ่นเนี่ยถูกลอบสังหารอย่างนี้ใครรับผิดชอบเจ้าที่ตำรวจก็ต้องระวังที่สุดของที่สุดแหละครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่ว่าสูญเสียฝ่ายไหนก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์มันไม่มีอะไรรุนแรงกว่าเหตุนะครับเป็นการทำหน้าที่ปกติของประเทศไทยเราเจ้าที่เราเนี่ยทำถือว่านิ่มนวลกว่าทุกประเทศด้วยซ้ำไปเห็นในต่างประเทศกระชากลากถูดึงไม่สนใจหรอกเขาล็อกคอลากไปเลยนะครับก็ไม่สนใจหรอกแต่ใส่กุญแจมือไปเลยประเทศอื่นแต่ประเทศไทยเนี่ยนิ่มนวลที่สุดใช้ตำรวจใช้ตำรวจสุภาพสตรีนะครับใช้ตำรวจสุภาพสตรีใช้ความนิ่มนวลนะครับแล้วก็เราก็ต้องป้องกันเพราะไม่รู้ว่าเกิดเขาไปกระโดดใส่รถขบวนรถนายกจริงๆนะ อะไรจะเกิดขึ้นต้องถือความเสียหายตรงนั้นด้วยเป็นที่ตั้งนะครับเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ใดๆทั้งที่รู้ว่าเขาวางแผนมานะครับตั้งใจก่อเหตุนะครับเราเองก็ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับ
ที่บอกว่ามีการวางแผนมาจัดตั้งมานี่เกี่ยวข้องกับกับฝ่ายไหนมีข้อมูล
เกี่ยวแน่นอนครับเรามีภาพหลักฐานว่าเขาเคยอยู่ใกล้ชิดกับนายธนาธรเคยเดินหาเสียงกับนายธนาธรและก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามครับ ชัดเจนครับเรามีภาพมีหลักฐานหมดครับ
แล้วแล้วจะจะทำยังไงต่อไหมครับ
ก็ตำรวจก็ว่าไปตามกฎหมายครับคือก็เหมือนเคสของกรณีของป้าเป้านะครับถ้าอะไรที่มันทำผิดกฎหมายถ้าอะไรที่มันมาสร้างความวุ่นวายตำรวจก็มีมีมีกฎหมาย จัดการอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ ขอบคุณครับ